สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะนานาจะมาพาลดต้นแขนกันค่ะ เป็นท่าง่ายๆนะคะทำได้ทุกที่ทำได้ทุกวันเลยค่ะ อยากมีแขนเรียวกระชับนะคะ มีแขนที่ firm ขึ้น ลองฝึกดูค่ะ เริ่มจากท่าแรกเลยนะคะ กำมือขึ้นมาค่ะ งอข้อศอกนะคะ หันมือชนกันแบบนี้กางข้อศอกออกไปค่ะ แล้ว ดึงข้อศอกไปข้างหลังค่ะ บีบสะบักไปด้านหลัง กลับ หนึ่ง สอง ยี่สิบครั้งค่ะ สาม สี่ แยก ห้า แยกชิด หก แยกชิด เจ็ด แยกชิด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบค่ะ ต่อเลยค่ะ คราวนี้แบมือค่ะ ปลายนิ้วมือชนกัน ลดฝ่ามือลงมาใต้หน้าอกค่ะ หายใจเข้าค่ะ หงายฝ่ามือขึ้นไปด้านบน งอข้อศอกไว้นะคะ หายใจออกคว่ำฝ่ามือลงมา นับเป็นหนึ่งค่ะ ยี่สิบครั้ง สอง ขึ้น ลง สาม ขึ้น ลง สี่ ขึ้น ลง ห้า ขึ้น ลง หก ขึ้น ลง เจ็ด ขึ้น ลง แปด ขึ้น ลง เก้า ขึ้น ลง สิบ สิบเอ็ด ขึ้น สิบสอง ขึ้น สิบสาม ขึ้น สิบสี่ ขึ้น สิบห้า ขึ้น สิบหก ขึ้น สิบเจ็ด ขึ้น สิบแปด ขึ้น สิบเก้า ขึ้น ลง ยี่สิบ แล้วกางแขนออกไปค่ะ พับแขนขึ้นมางอข้อศอก ทำมือแบบนี้ เหมือนเราเป็นนกกระเรียน หายใจเข้าค่ะ แล้วหายใจออกยืดแขนออกไป หนึ่ง งอ ยืด สอง งอ ยืด สาม งอ ยืด สี่ งอ ยืด ห้า งอ ยืด หก งอ ยืด เจ็ด งอ ยืด แปด งอ ยืด เก้า งอ ยืด สิบ งอ ยืด สิบเอ็ด งอ ยืด สิบสอง งอ ยืด สิบสาม งอ ยืด สิบสี่ งอ ยืด สิบห้า งอ ยืด สิบหก งอ ยืด สิบเจ็ด งอ ยืด สิบแปด งอ ยืด สิบเก้า งอ ยืด ยี่สิบ แล้วตั้งข้อมือขึ้นมาค่ะ แบบนี้เลย ให้รู้สึกว่าใต้ท้องแขนเราตึงนะคะ แล้วตีแขนขึ้นลงค่ะ ยี่สิบ ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ คลายค่ะ ลดมือลง เมื่อยแขนแล้วก็คลายแขนนิดนึงนะคะ ยืดแขนไปข้างหน้าค่ะ งอข้อศอกขวาของ อุ๊ย ผิดอ่ะ <laughs> งอข้อศอกซ้ายของแขนขวาค่ะ ดึงไปทางด้านซ้าย ยืดจนรู้สึกว่าบริเวณนี้ตึงเลยนะคะนะยืดค่ะ ค้างท่าไว้ คลายค่ะ ยืดแขนไปข้างหน้า คราวนี้ตั้งข้อศอกขวา คล้องแขนซ้ายค่ะ ยืดแขนซ้ายให้ตึง ดึงไปทางด้านขวา คลายค่ะ ยืดแขนไปด้านหน้าแล้วลดแขนลง เป็นไงบ้างคะ ท่าไม่ยากเลยค่ะ ท่าง่ายๆ ใครมีเวลาก็ทำสองเซตสามเซตไปเลยนะคะ ทำเป็นประจำทุกวันรับรองว่าแขนเนี่ยมันจะค่อยๆ firm แน่นอนค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ใครฝึกเป็นยังไงติดขัดตรงไหน คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ